นั่งอยู่บ้านเท่ๆ ก็ดีแล้ว เอาตั๋วเก่ามาลำบาก เฮ้ย ระยะทางอีกยาวไกล ซ้อมเดินเทรล <laughs> ซ้อมเดินเทรล จะไปวิ่งเทรลซื้อของมาหมด ได้ไปวิ่งสักกำ เตรียมของเรียบร้อย อันนี้เลยมาซ้อมก่อน หน่อครับหน่อ กิ๋นได้เดี๋ยวหาง่ายล่ำ อยากกิ๋นข้าวเม่าอ่ะ ดอกข้าวเม่าเนี่ย
หือ ผ้าห่อ
จะกินต้มเลย เก็บผ้าแล้วจำให้ เดือนนึ่งอ่ะ <laughs> ผ้าตากอยู่หน้าบ้านเดือนนึ่ง เออ บ่มีแต๊เนาะ ดอกข้าวเม่าเนาะ เยอะไหม นี่เขาเจียกขึ้นด้วย นี่ไผเอาลงนี่เนาะ
ขึ้นบ่ฮู้ ยุง
มีสัญญาณแล้วกะ
บ่ฮู้ บ่หัน เดี๋ยวนี้ หันกะท้องฟ้ามืดครึ้ม ท้องฟ้าอันแสนสวย
ฮะ เดี๋ยวถึงปู๊นก่อน เดี๋ยวอัปเดตบอก
นี่กะขึ้นดอยนี่มันได้เหรอ เดี๋ยวเขาจะว่าวิวสวยอะ
ระยะทาง อันนี้ตางว่าสวนยางยังก็ว่าง่าย ถ้าสวนทุเรียนนี่ เฮ้ย
ขี้เปอะ
ขี้เปอะ <laughs> อยากกิ๋นแกงเยี่ยว เออ เอ้ย อี่ป้อทำโทษ อี่ป้อจั่วรถมาจอดแล้วก็เขหื้อย่างกลับบ้านเนี่ย เดี๋ยวนี้ ยิ้มอินงาม ใจสู้หรือเปล่า <laughs> ปุ๋ยลูกนี่ขวา เฮ้ย ไหวไหมบอกมา <laughs> มีรถใครไม่รู้มาสีเขียวปลึ้งเลยอะ